ดูตื่นขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ตอนนี้ยังเช้าอยู่เลยค่ะหกโมงนิดๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่า หนึ่ง วันนะคะ ช่วงล็อกดาวน์ในภูเก็ตทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็วันนี้ไม่ใช่ typical day นะคะ จะเป็นวันที่แบบเราจะมี activity นิดนึง ก็ตอนเช้าจะตื่นไปดูบรรยากาศแถวทะเลนะคะ มีแบบไปดริปกาแฟกัน เดี๋ยวมีเพื่อนมารับนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า หาดในหาดจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็บรรยากาศจะชิลแค่ไหน
วันนี้จะมาดริปกาแฟ ริมหาดในหาดนะคะ ในหาด ตั้งตอนแรกตั้งใจจะมาดูเขาเซิร์ฟ แต่วันนี้เขาไม่เซิร์ฟกันนะจ๊ะ สงสัยไม่มีคลื่น มีกาแฟอะไรบ้างคะวันนี้ Roasted in Melbourne ด้วยนะ Blue Bottle อันนี้เราอยากกิน น้อง น้องสีกลืนกับทรายมากเลยอ่ะ สวย วันนี้มาเป็นลูกมือเฉยๆนะคะ มา breakfast ต่อนะคะ Boost Cafe อยากนั่งไหนอะได้หมดอะ วันนี้นะคะเราก็นั่งโซน outdoor Asparagus เขาบอกว่ากินแล้วลดบวมนะ
ต้องกินกี่กิโลคะ หมวกโตจังเลยทำยังไงดี
ค่ะกลับมาเจอกันที่เดิมอีกแล้วนะคะที่คุ้นเคย ก็เมื่อกี้นะคะออกไป relax ช่วงเช้านิดนึงแล้วนะคะ ก็รับพลังจากธรรมชาติมาเต็มที่นะคะ ตอนนี้ก็จะเคลียร์งานอยู่บ้านเล็กน้อยนะคะ พยายามจะอยู่บ้านเยอะช่วงนี้ แล้วก็เดี๋ยวดูว่าตอนเย็นจะไปออกกำลังกาย หรือว่าไปหากิจกรรมอะไรทำที่ไม่ต้องเจอคนเยอะนะคะ
เพื่อนร่วมชะตากรรมวันนี้
วันนี้นะคะพามาเที่ยวเล่นแถวหาดกะตะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานสเกตที่ชื่อละลานตานะคะ อยู่ตรงข้ามกับอารามคาเฟ่ ก็เล่นกันสนุกสนุกค่ะ ซ้อมล้มบ้างอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็เล่นกันจนค่ำๆเลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็หลังจากไปสเก็ตเราก็แวะซื้อของเข้าบ้านนิดนึงนะคะ grocery shopping ก็แวะซื้อ grocery เข้าบ้านนะคะ เพราะว่าคิดว่าจะอยู่บ้านยาวหน่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ก็จะซื้อตุนพวก ซื้อพวกนมพวกของจำเป็น นมไข่ผักต่างๆ แล้วก็จะซื้อของมาทำสมูทตี้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังรออัปเดตสมูทตี้วิดีโอนะคะ ก็ coming soon แน่นอน แต่ว่าถึงแม้จะชอบนมพืชขนาดไหนนะคะ นมที่ชอบกินกับมัทฉะกับกาแฟก็จะเป็น M Milk คือชงแล้วอร่อยมากจริง กินนี้ดีกว่า กินนี้กับโปรตีนดีกว่า เป็นมื้อค่ำของเรา เพราะว่าเมื่อกี้ก่อนเล่นสเก็ต กินครัวซองไปแล้ว อันนี้ก็เป็น plant milk อีกอันหนึ่งนะคะ ที่ซื้อมาลองเป็น coconut milk drink มันรสชาติแบบเหมือนน้ำกะทิใสๆอะแต่คือลงไปใน story ไอ จี Story แล้วคนบอกว่าแบบชอบเยอะมากเลย ก็แบบแอบผิดหวังเล็กน้อยเหมือนกะทิผสมน้ำเปล่า แต่ยังไงนะคะ เราก็ด้วยความที่เราไม่อยากจะเสียทรัพยากรโลกโดยมิใช่เหตุ เราก็ต้องกินให้หมด